สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องคนพันธุ์ช่างเราจะพามาดูนี่ครับเรือ ไฟเบอร์นะครับเรือไฟเบอร์ที่เป็นซากเจ็ตสกีแบบนู้นนะครับ นี่นะครับแล้วเราผมก็มาตัดออกแล้วก็ มาดูใกล้ตรงใกล้ ผมมาเลาะเอาข้างออกแล้วก็ปุดท้ายครับ แล้วก็ลองใส่เครื่องดูเครื่องเดิมๆลองวิ่งไว้ใช้งานนะครับดักปลาไหล ดักรอบลงเบ็ดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันดิ โอเค มันก็จุเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้เป็น body ของปาโอนะครับปาโอ วันนี้ฝนตกครับเดี๋ยวขอวิทย์น้ำเรือแป๊บนึง วันนี้ฝนตกน้ำลงน้ำลงเรือ เดี๋ยวติดเครื่องก่อน อ่านี่นะครับบรรยากาศ ก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับ body ปาโอนะครับ ใส่เครื่องเดิมๆ ผมก็เอาไปใช้ ดักลันดัก คอนโดแล้วก็ลงเบ็ดเนี่ยครับ บรรยากาศเวลาเย็นๆเลิกงานเนี่ยจากอู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคนเป็นช่างให้ด้วยนะครับ สำหรับเรือไฟเบอร์เป็น body เจ็ตนะครับเราตัดเอามาทำเป็นเรือ หากินนะครับ นี่บรรยากาศอู่ผมครับ โอเคขอบคุณครับผมสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ